จ๊ะเอ๋ ว่าไงลูก ว่าไงไมโล ไมโลโอวัลติน โตหลายแล้วนะ โตไวมากๆเลย โตไวมากๆเลยดูสิดูสิ ดูไมโลกับโอวัลตินสิ น่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะ ลูกแพะน้อยของพี่นา เนี่ยโอวัลตินเนี่ยเขาเป็นน้องนะคะ แต่ว่าตัวน้ำหนักตัวจะมากกว่าไมโลนะไมโลจะขี้อ้อน งอแงกินยาก แต่โอวัลตินเขาเป็นแบบว่ากินง่ายค่ะกินนมแม่แล้วก็กินใบไม้ด้วย แล้วก็กินอาหารได้แล้วนะคะเนี่ยโอวัลตินเนี่ยโอวัลตินน่ารัก โอวัลตินเขาเป็นผู้หญิง ไมโลก็เป็นผู้ชาย เดี๋ยวอีกสัก ไม่นานนะคะก็จะมีลูกแพะน้อยอีก2ตัวนะคะ น่ารักมากๆเลย ยายตั้งชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ยไมโลเนี่ย เดี๋ยวน้องออกมานะถ้าน้องสีเดียวกับไมโลนะยายจะตั้งชื่อว่าโอเลี้ยงเลย ตาอยู่ไหนลูก ลูกกระตาไมโลอยู่ตรงไหนลูก ดำดีจริงๆพี่นาก็ซื้อเสื้อมาให้เขาใส่นะคะเสื้อเบอร์ M นะคะเนี่ยใส่เสื้อเบอร์ M ซื้อมาหลายชุดค่ะเพิ่งจะซักเปลี่ยนไปให้นะคะ น่ารัก ยายทำอะไรอะไรลูกอะไรลูก ว่าไงคะ ว่าไงคะไมโล เอ้ย ยายจำผิดแล้วโอวัลตินโอวัลตินว่าไงลูก ปกติโอวัลตินจะไม่ค่อยร้องนะ ไมโลเนี่ยจะร้อง แม่ แม่ ใช่ไหมลูก เรียกหาแม่กาแฟเหรอลูก น่ารักอะ น่ารักพี่นาชอบมาอุ้มค่ะเวลาพี่นาอุ้มเขาก็จะร้องแง่แง่เขาจะไม่ให้อุ้มนะ ไมโลไมโลมาหายายสิลูก แป๊บเดียวจะบอกให้นะเดี๋ยวพี่นาต้องเตรียมทำคอกแยกอีกแล้วเนี่ย3 เดือนเนี่ยต้องจับแยกแล้วนะคะ เพราะโตไวมากเลยค่ะแพะเนี่ย3 เดือนเดี๋ยวก็ต้องแยกนะคะแยกผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ จะอยู่รวมกันไม่ได้ ถ้าอยู่รวมกันเดี๋ยวเยนามีหลานอีกแล้ว เป็นธรรมดาเนาะของสัตว์เลี้ยงเนาะ มันอยู่ที่เราจัดสรรให้เขานะคะ น่ารัก <laughs> ไมโลมาหายาย อ่ะไปหมดเลยโอวัลตินก็ไป ไปหมดเลยหนียายหมดเลยจะไปไหนกันคะลูก จะไปไหน จะไปไหนจะไปกระโดดเล่นเหรอลูก จะไปกินอาหารกับแม่กาแฟเหรอลูก จะไปกินอาหารกับแม่กาแฟเหรอ พี่นาก็จะมีใบไม้บ้างอะไรบ้างไม่เขากัดเล่นนะแล้วก็มี ข้าวโพดนะเม็ดข้าวโพด ข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็มี อาหารเม็ดนะคะอาหารเม็ดบำรุง พี่นาให้กินอาหารของ CP นะคะ ก็อาหารของแพะโดยเฉพาะเลย ก็เอามาบำรุงกันหน่อย กินนมอีกแล้วแม่กาแฟบอกรำคาญเขาคงเจ็บอะค่ะ ใช่ไหมลูกกาแฟเจ็บใช่ปะ เขาคงเจ็บอะ ลูกดูด กระโดดแหละลูกดูดนมมากๆก็คงเจ็บนะเขาก็ จะหนีบ้างอะไรบ้างให้กินเป็นเวลา น่ารักมากเลยอ่ะเจ๊กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดอีกกระโดดอีกกระโดดอีกลูก มาหายายมาหายายมาลูกมา มาเร็วๆมาหายายตัวเนี้ยพี่นาจะบอกว่า พี่นาไม่ได้จับคลิปไว้เนาะเพราะว่าไม่มีคนไม่ได้เอาขาตั้งกล้องเข้ามาเอาขาตั้งกล้องก็เดี๋ยวเขาก็ชนล้มเนาะตอนที่กาแฟคลอดนะตัวเนี้ยคลอดง่ายค่ะออกโดยปกตินะคะ ไมโลออกปกติแต่ว่าโอวัลตินเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงก็คือเขา จะแบบว่า หัวยังไม่โผล่ ก็เอาขาโผล่มาก่อนเยอะเลยนะคะ แล้วก็แม่กาแฟก็จะหมดแรงแล้วนะไม่ยอมยืน นั่งอย่างเดียวแบบว่าไม่ยอมแบบว่าขยับให้ลูกคลอดออกมาง่ายๆเนาะ พี่นาก็ ช่วยกันนะ ช่วยกันกับพี่ชายเนาะ แฟนพี่นาเนาะดึงเขาขึ้นจับเขาอุ้มขึ้นแล้วก็พี่นาก็ช่วยดึงตัวนี้ โอ้ย ดึงโอวัลตินเนี่ยออกมานะคะ ไอนะลูกเนี่ยกินอะไรติดคอกินน้ำไปเลยกาแฟ พี่นาก็ช่วยดึงเขาออกมา ถ้าไม่ช่วยดึงก็คงจะแบบว่านานอะ นานกว่าจะออกขึ้นมาได้นะ ในกรณีที่เขาแบบว่า ออกลำบากนะนานคาอยู่นานเนี่ยถ้าเราช่วยได้เราช่วยเขาเลยนะคะเพื่อเป็นผลดีกับลูกแพะเนาะ พอหน้าโผล่มาเนี่ยพี่นาก็เอาผ้าสะอาดนะใช้ผ้าสะอาดเช็ดจมูกนะ เช็ดจมูกเช็ดปากให้เขาหายใจเนาะ เพราะว่าพี่นาทำคลอดมาตั้งแต่คาปูกับลาเต้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาคลอดเองไม่มีอะไรนะก็ปล่อยให้เขาเบ่งไปแต่ว่าในเมื่อเขาโผล่ออกมาแล้วเนี่ยเราช่วยเขาดึงหน่อย ช่วยเขาดึงนะวิธีการดึงก็ค่อยๆดึง เอาเขาไม่ยอมให้ลูกกินเจ็บใช่ไหมลูกกาแฟ กาแฟเจ็บใช่ไหมลูก หนูเบาก่อนอย่าเพิ่งกินนะลูกนะแม่เจ็บนะลูก เบาบ้างสิลูกเบาบ้าง กินอาหารเองได้แล้วกุ๊บกิ๊บกิ๊บกิ๊บเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวยายจะซื้อเสื้อเบอร์ L ให้ละ พี่นาก็พามาชมความน่ารักนะของลูกแพะน้อยของพี่นาเนาะ ไมโลกับโอวัลตินไมโลมาหายายมาลูกมา มาเร็ว มาดำทมิน <laughs> น่ารักมากเลย คิดว่าตัวเนี้ยจะแบบอ่อนแอที่ไหนได้ตัวนี้ยังเก่งเลยนะตัวน้องเนี่ยตัวน้องที่เกิดทีหลังเกือบ5 นาทีจนพี่นาคิดว่าพี่นาคอกนี้ท้องนี้กาแฟมีลูกตัวเดียวแต่ละ มันนานมากอ่ะความรู้สึกว่านานมากแต่ว่าสงสัยอยู่แหละเอ๊ะไอ้ที่อยู่ในท้องอะไม่แบบไม่กล้าไปคำเขามากเนาะจะเป็นรกหรือว่าจะเป็นลูกแพะอีกตัวเนาะอะไรประมาณเนี้ย พี่นาก็แอบสงสัยอยู่ โอ้โหไม่ถึง5 นาทีค่ะเกือบ5 นาทีไอ้เจ้าโอวัลตินก็โผล่ออกมาเลยนะ กลับกลายเป็นไมโลอะ แบบว่าน้องแย้งเห็นแม่ไม่ให้กินแล้วฮ่ายจมน้ำหน้าเอาขี่แม่อีกแม่ไม่ยอมให้กินนม <laughs> แม่เจ็บแม่เจ็บลูกให้แม่พักบ้างดูความเกเรของโอวัลตินนะดูดิ <laughs> อ้าวทำไมขี่แม่อย่างนั้นแล้วลูก แน่ดูโอวัลตินสิ โอวัลตินจะทำกับแม่อย่างนี้ได้ยังไงลูกแม่เจ็บนั่นน่ะ ดูโอวัลตินดูโอวัลตินโอวัลติน นอนกอดแม่ลูกนอนกอดแม่เห็นไหมอันนี้ก็ปูกระดานให้เขาแบบนี้นะ อ่ะไมโลขี่บ้าง ไม่เอานั่นน่ะแม่ดุแล้วเห็นไหมน่ะ แม่ดุแล้วทำไมจะต้องขี่ไปบนหลังแม่ล่ะลูก นอนข้างล่างก็ได้ไมโล ไมโลนอนตรงนี้ ไมโลนอนตรงนี้ลูก กาแฟ กาแฟกินอะไรมั่วๆนะลูกไอน่ะ เดี๋ยวยายเอาฟ้าทลายโจรมาให้กินลูก ถ้ากินฟ้าทลายโจรเหมือนกับแบบว่าเขามีเสมหะในคอแบบเนี้ยเวลาเขาไอเราจะรู้ว่าเขาไอแบบคึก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 เหมือนอะไรติดอยู่นะพี่นาก็จะเด็ดฟ้าทลายโจรมาให้เขากิน ไม่ทลายก็หายค่ะ ไม่ต้องไปซื้อยาอะไรมาให้เขาเลยนะ เอาแบบว่าพี่นาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติของพี่นาเนี่ย จากการที่พี่นามีแพะ2 ตัวนะ ตอนนี้อ่ะ7 ตัวเข้าไปแล้วค่ะ กำลังจะโผล่มาอีก2 9 ตัวเข้าไปแล้วค่ะ เลี้ยงแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยนะ ดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะ ความสะอาดมาอันดับหนึ่งนะอาหารการกินนี่ต้องสะอาดอะไรประมาณนี้ที่หลับที่นอนก็ต้องแบบมาเนี่ยอย่าให้เขานอนกับดินนะนอนกับดินก็จะเป็นพยาธิได้นะพยาธิก็จะเข้าตัวเขาได้พยาธิเห็บหมัดมีหมดค่ะเขาก็เหมือนน้องหมาแหละพี่นาก็จะมีเนี่ยพี่นาก็จะนำฟางแบบนี้มาลองให้เขาเนี่ย โอ้ยมีความสุขมากนะกระโดดโลดเต้นใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหม จ้ะ พี่นาก็พามา ชมเนาะคลิปยาวๆเลยนะจุใจกันไปเลยนะสำหรับลูกแพะน้อย น้องๆ FC ถามเข้ามาว่าอยากดูแพะน้อยเนาะ ส่วนมาก FC พี่นาจะไม่เข้ามาคอมเมนต์พี่นาใต้คลิปYouTube นะคะแต่ว่าเขาจะไปทักทายพี่นาที่แฟนเพจ Facebook เนาะ เพราะว่าพี่นาไปเปิดหลายช่องทางเขาก็เลยไปหลายช่องทาง จ้ะ แล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟ้าใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า น่ารักมากเลยเดี๋ยวขอสักภาพแล้วกันภาพเนี้ย